สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Volley Talk ที เอช อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กลับมาเจอเจอกันในช่วงของวอลเลย์บอล วีคเอนด์ นะครับ สัปดาห์นี้ก็เป็น อี พี ที่ หก มาพูดคุยเรื่องราวข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลกันนะครับ สัปดาห์นี้เป็นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ วันวาเลนไทน์พอดีเลยนะฮะ ก็จะเจอกันในสัปดาห์ที่สองของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับผม อ่ะ วันนี้นะครับ ตอนแรกนี่ผมกะว่าอาจจะขอเลื่อนไปเป็นสักวันศุกร์หรือวันจันทร์ แต่ดูแล้วเนี่ยสถานการณ์ต่างๆมันก็ยังหนักเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าคลิปเนี่ยจะลงวันศุกร์หรือจะลงวันจันทร์ยังไง งานมันก็ยังยังเยอะอยู่ดี ผมก็เลยตัดสินใจอ่ะลงวันอาทิตย์เหมือนเดิมแล้วกัน แต่ว่าอาจจะขอปรับเวลาสักนิดนึงเพื่อไม่ให้ข่าวมันเก่าเกินไปนะครับ ผมเอาวันอาทิตย์นี่อาจจะขออนุญาตลงเร็วสักนิดนึงนะฮะ อาจจะเป็นสักประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมง เดี๋ยวรอเช็คกันที่ YouTube อีกทีหนึ่งนะฮะ ช่วงนี้เนี่ยผมไปที่สนามวอลเลย์บอลไทยลีกนะครับ ที่อาคารกีฬานิมิบุตร แล้วก็กลับมาบันทึกเทปไว้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวต้องกลับไปตัดอีก คือไปสนามไทยลีกเนี่ยมันค่อนข้างหนักหน่วงนะฮะ เพราะว่าต้องตื่นแต่เช้า ผมต้องตื่นตั้งแต่สักหกโมงนะฮะ แล้วก็สักเจ็ดโมงนะครับ ออกจากที่ทำงานนะครับ ถึงสนามแปดโมงใช้เวลาเตรียมตัวสักนิดนึงนะฮะ ก็แข่งช่วงเวลาแข่งก็คือเก้าโมงคู่แรกนะฮะ หลังจากนั้นก็จะยาวทั้งวันนะฮะ กว่าจะจบก็สักประมาณทุ่มสองทุ่มนะฮะ แล้วกว่าจะกลับมาถึงที่ทำงานอีกก็สามทุ่ม กว่าจะเคลียร์งานเคลียร์อะไรก็สี่ทุ่มนะฮะ คือเวลาในการทำงานช่วงไทยลีกนี่มันค่อนข้างหนักหนาสาหัสสักนิดนึง แล้วตอนนี้ ทีมงานผมไม่มีแล้วนะฮะ เหลือคนเดียวแล้ว ก็เลยทำให้งานทุกอย่างมันมาโหลดที่เราคนเดียวก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะ ถ้าเกิดว่าทั้งงานที่ออฟฟิศหลักนะครับ ก็คือที่ เอส เอ็ม เอ็ม เนี่ย มันดูไม่ค่อยดี มีอะไรผิดพลาดเยอะต้องขออภัย เพราะว่ามันไม่มีคนแล้วจริงๆนะฮะ ก็ผมก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผม ส่วนงานที่เป็น YouTube เนี่ย ที่เป็นช่องของตัวเองเนี่ย ก็คือช่อง Volley Talk เนี่ย ก็อยากจะทำมันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ก็เลยทำไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถึงมันถึงช่วงเวลาหมดไฟ ช่วงเวลาหมดแรง เดี๋ยวมันจะไม่อยากทำนะครับ ตอนนี้ยังอยากทำก็ผมก็เลยใส่เต็มที่ไปก่อนนะครับ ผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เรื่องของวอลเลย์บอลวีคเอนด์นะครับ ก็ผมจะไม่ขอพูดถึงเรื่องของ Thailand League แล้วก็เรื่องของวอลเลย์บอลวีลีกนะเดี๋ยวเราจะมีคลิปแยกต่างหากนะครับ ผมก็พูดคุยเรื่องราวข่าวสารต่างๆกันนะครับ ว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวอะไรบ้าง แล้วก็มีประเด็นไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับผม อ่ะ เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับไปเริ่มกันที่เรื่องของวอลเลย์บอล วี เอ็น แอล สักนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเรื่องนี้เล่าให้ฟังก่อนนะครับ ว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็คุยกันเรื่องของโอกาสที่ประเทศไทยของเรานะครับ จะได้รับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันวอลเลย์บอล วี เอ็น แอล หรือว่าวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน เป็นประเด็นที่น่าสนใจ ผมก็เลยหยิบเรื่องราวมาทำเป็นคลิปในช่วงของวอลเลย์บอลวีคเอนด์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ พูดถึงโอกาสความเป็นไปได้ที่ไทยเราจะได้เป็นเจ้าภาพนะฮะ แล้วก็เขาเรียกว่าสเปคแล้วกันนะครับ สเปค หรือว่าความต้องการของ เอฟ ไอ วี บี ที่มีในการแข่งขัน วี เอ็น แอล เนี่ยเขาต้องการอะไรบ้างนะฮะ เรื่องของสนาม สนามต้องเป็นยังไงนะฮะ เรื่องของที่พัก เรื่องของการดูแลนักกีฬาอะไรต่างๆเนี่ย คลิปที่แล้วผมเล่าไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวย้อนกลับไปฟังกันได้ สุดท้ายผมสรุปในคลิปนั้นนะครับ ว่าโอกาสที่ไทยเราจะได้เป็นเจ้าภาพเนี่ย มันก็มีแหละนะครับผม เพียงแต่ว่า มันค่อนข้างลำบากหนักหนาสาหัสสักนิดหนึ่งนะครับไม่นิดอะผมว่าหนักหนาสาหัสค่อนข้างเยอะมากเพราะฉะนั้นผมมองว่าไม่มีความจำเป็นไม่มีความเดือดร้อนอะไรเลยนะครับที่เราต้องไปดิ้นรนในการขอเป็นเจ้าภาพ วี เอ็น แอล นะครับผม อ่าแล้วก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้มีการจัดประชุมนะฮะประชุมคณะกรรมการของสมาคมนะฮะแล้วก็ได้มีการพูดถึงประเด็นในการที่เราจะได้เป็นเจ้าภาพเรื่องของ วี เอ็น แอล นะฮะทางคุณสมพรใช้บางอย่างนะครับนายกสมาคมเนี่ยออกมาบอกว่าในการประชุมของคณะกรรมการบริหารสมาคมเนี่ยนะฮะประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของการส่งแข่งขัน วี เอ็น แอล เราคุยกันเรื่องของการเป็นเจ้าภาพนะครับแต่เราไม่เคยไปถามสมาคมเลยว่าสมาคมจะส่งหรือเปล่าเพราะเอาจริงในเรื่องของการแข่งขัน วี เอ็น แอล เนี่ยอย่างที่เราทราบกันว่าพอ เอฟ ไอ วี เขาประกาศออกมาว่าเขาจะเลือกเจ้าภาพในการจัด วี เอ็น แอล เนี่ย ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครจะเป็นเจ้าภาพนะฮะเราก็มาคุยกันว่าเออเรามีโอกาสจะได้เป็นไหมนะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าไทยไม่ได้เป็นเจ้าภาพล่ะนะฮะเราต้องส่งทีมไปแข่งในประเทศอะไรก็ไม่รู้นะฮะตอนนี้ อ่าคำถามก็คือสมาคมจะส่งไหมสมาคมยืนยันว่าจะส่งแข่งขันแน่นอนนะครับผมส่วนถ้าถามว่าเหตุผลอะไรที่จะไม่ส่งนะฮะก็อาจจะเป็นเรื่องของงบประมาณนะครับอาจจะเป็นเรื่องของ ความปลอดภัยของนักกีฬาแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของความยุ่งยากนะครับในการแข่งขันในช่วงสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า แต่ว่าสมาคมก็ต้องบอกว่าต้องดูเงื่อนไขของประเทศเจ้าภาพด้วยว่ามีอย่างไรบ้างแล้วก็ดูว่าจะสะดวกหรือเปล่าในการเดินทางไปแข่งขันที่ประเทศนั้นๆมีค่าใช้จ่ายมากน้อยแค่ไหนเราจะสามารถส่งทีมไปได้หรือไม่ก็ต้องประเมินกันอีกทีหนึ่งนะฮะก็ต้องดูเรื่องของผลเสียนะหรือว่าผลที่จะได้รับอย่างที่เราเคยคุยกันว่า วี เอ็น แอล เนี่ยมันจะเริ่มแข่งขันสักประมาณเดือนพฤษภาคมแล้วก็วอลเลย์บอลไทยลีกแล้วเนี่ยจะจบในช่วงต้นต้นเดือนนะครับเกือบถึงกลางๆเดือนประมาณวันที่สิบเอ็ดเมษายนนะฮะมันจะมีระยะเวลาให้ให้ทีมชาติไทยเนี่ยได้มีการเตรียมตัวประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขามีการประกาศเรื่องของเจ้าภาพออกมาแล้วเนี่ยนะฮะเราคงได้มีการวางแผนงานกันอย่างเข้มข้นมากขึ้นนะครับเพื่อจะเตรียมตัวไปแข่งขัน วี เอ็น แอล นะครับอันนี้ก็ต้องให้ให้เวลากับทางสมาคมนิดนึงแล้วก็ท่านนายกก็พูดถึงเรื่องของประเด็นการเป็นเจ้าภาพนะครับตอนนี้เจ้าภาพ วี เอ็น แอล เนี่ยทาง เอฟ ไอ วี ยังไม่ได้มีการประกาศว่าจะเป็นที่ไหนอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือท่านนายกบอกว่าตอนนี้ ทางสมาคมได้มีการเตรียมหางบประมาณในการที่จะเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับถ้าเกิดว่า เอฟ ไอ วี บี เนี่ยสนใจนะฮะมาแข่งที่ประเทศไทยนะฮะแล้วก็เสนองบประมาณเนี่ยให้กับประเทศไทยเรา ได้เป็นเจ้าภาพนะครับท่านนายกบอกว่าพร้อมแน่นอนนะครับแต่คำว่าพร้อมของท่านนายกเนี่ย พูดในเชิงประมาณว่า ถ้า เอฟ ไอ วี บี เนี่ยยังหาเจ้าภาพไม่ได้อันดับแรกก็คือไม่มีใครมาบิดสู้ไม่มีใครมาเสนอตัวว่าผมจะขอเป็นเจ้าภาพนะนะฉันจะขอเป็นเจ้าภาพนะไม่มีใครมาเสนอตัวแล้ว เอฟ ไอ วี บี ไปถามชาติโน้นถามชาตินี้ถามชาตินั้น ว่าคุณอยากเป็นไหมนะฮะคุณอยากเอาไหมนะฮะถ้าเกิดว่าไม่มีแล้วเนี่ยมาถามประเทศไทยนะครับท่านนายกบอกว่าอ่ะอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมซึ่งทางสมาคมก็ได้มีการเตรียมงบประมาณเอาไว้นะถ้าเกิดว่าไม่มีประเทศใดเป็นเจ้าภาพจริงๆแล้วเนี่ยแล้วก็ถ้า เอฟ ไอ วี บี ให้ความร่วมมือด้วยนะฮะ ก็คือเรื่องของการมาถามมาแหละว่าไทยสนใจหรือเปล่าที่จะเป็นเจ้าภาพทางท่านนายกก็บอกว่าไทยเราเนี่ยพร้อมนะครับแต่สุดท้ายนะครับท่านนายกก็บอกว่าการเป็นเจ้าภาพเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ความหวังลึกๆอันนี้ผมคิดเองนะฮะเรื่องของเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่าคงมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หรอกฮะที่เราจะได้เป็นเจ้าภาพนะครับอันนี้ในมุมมองของทางท่านนายกที่ได้มีการให้สัมภาษณ์ออกมาเกี่ยวกับเรื่องของวอลเลย์บอล วี เอ็น แอล นะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมเอ่อถามทุกท่านอีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับในใจเนี่ยนะฮะถามความรู้สึกว่าอยากเป็นไหมเจ้าภาพนะครับอยากจะจัดไหมนะฮะ ก็อันนี้เราเราคิดแค่แสดงความคิดเห็นนะฮะเราไม่ไม่รู้หรอกว่า กระบวนการวิธีการในการหาเจ้าภาพหรือว่าสมาคมจะยื่นเรื่องไปขอจัดหรืออะไรยังไงเนี่ยอันนี้เราไม่ทราบเราจะได้เป็นไม่ได้เป็นอันนี้ไม่ทราบนะครับถามความรู้สึกทุกท่านก่อนนะฮะว่าอยากจะเป็นไหมนะถ้าถามผมนะผมอยากให้เป็นมากเลยนะครับวอลเลย์บอล วี เอ็น แอล เนี่ยถ้าจัดแล้วเนี่ยโอ้โหนะคืออย่างน้อยเนี่ยนะครับเราจะได้ดูการแข่งขันแมตช์นานาชาตินะครับเกมคู่ของทีมใหญ่ๆที่จะมาเล่นในเมืองไทยเราน่าจะเป็นอะไรที่มันน่าสนใจอย่างมากเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามันยุ่งยากนะครับผมก็ยังยืนยันในคำที่ผมเคยพูดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเราไม่จำเป็นหรอกต้องไปยื่นเงิน นะครับต้องไปหาเงินหางบประมาณมาไม่รู้กี่ร้อยล้านนะมาจัดการแข่งขัน วี เอ็น แอล นะฮะเราสู้ดีเราส่งทีมไปแข่งก็จบหมดไม่ถึงสิบล้านด้วยนะฮะที่เราส่งทีมไปแข่งขันอย่างเดียว อีกหนึ่งข่าวที่ผมค้างไว้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็คือเรื่องของการประชุมนะฮะ เอฟ ไอ วี บี World Congress นะครับผมซึ่งเป็นการประชุมที่ตอนแรกเนี่ยประเทศไทยเราได้รับเกียรติจากทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือว่า เอฟ ไอ วี บี เนี่ยให้เราได้เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมนะครับผมสมาคมนะฮะก็ได้เลือกจังหวัดภูเก็ตเป็นสถานที่จัดงานประชุมโอ้โหเตรียมงานอย่างดีนะครับจะเริ่มประชุมในในช่วงเดือนตุลาคมนะฮะแต่ว่าพอโควิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเรื่องของการประชุมมันก็เกิดขึ้นไม่ได้สมาคมแล้วก็ เอฟ ไอ บี ก็เห็นพ้องต้องกันเลื่อนมาจัดในช่วงเดือนมกราคมแต่สถานการณ์ตอนนี้โควิดมันก็ยังไม่หายนะฮะ เขาก็เลยต้องมีการจัดประชุมแบบทางออนไลน์กันแทนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในโลกแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเหมือนกันที่เราจะได้เป็นเจ้าภาพแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็โดนลิบสิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้แล้วก็ไปประชุมออนไลน์แทนนะครับผมซึ่งทางเรืออากาศเอกจักรสุวรรณโตเจริญนะครับเลขาธิการของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยก็ได้เป็นหนึ่งในผู้ที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยนะครับโดยท่านเรืออากาศเอกจักรสุวรรณเนี่ยหรือว่าพี่จักรเนี่ยนะครับท่านก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขันของ เอฟ ไอ วี บี อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในคนไทยไม่กี่คนนะฮะที่ มีชื่ออยู่ในการทำงานของ เอฟ ไอ วี บี นะฮะการประชุมเนี่ยก็ประชุมกันไปเมื่อวันที่ห้าถึงเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะ เรื่องราวของประเด็นที่มีการพูดคุยกันในที่ประชุมเนี่ยนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับทางเรืออากาศเอกสุวรรณเนี่ยบอกว่า ทางประธานของ เอฟ ไอ วี บี ก็คือดอกเตอร์อาริกาซ่าเนี่ยก็ได้มีการขอโทษนะฮะแล้วก็แสดงความเห็นใจนะครับที่ไทยเราเนี่ยอดเป็นเจ้าภาพนะฮะเอาง่ายๆก็คือขอโทษแล้วกันนะฮะโควิดมันมาแล้วก็เลยคงไม่ได้เป็นเจ้าภาพอารมณ์ประมาณอย่างนี้นะฮะ World Congress เนี่ยมันจะประชุมทุกสองปีนะฮะเขาก็ไม่ได้พูดว่า เอ้ยครั้งนี้คุณไม่ได้เป็นนะเดี๋ยวคุณเป็นครั้งหน้าแล้วกันเขาไม่ได้พูดนะ เพราะครั้งหน้าเนี่ยเขาบอกว่าเขาล็อกที่ประเทศฮอลแลนด์หรือว่าเนเธอร์แลนด์ไปแล้วนะฮะในปี สองพันยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นการประชุมครั้งต่อไปเนี่ยเขาประกาศเลยนะฮะบอกว่าจะเป็นที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะพูดถึงมันมันก็น่าเสียดายนะที่โอกาสที่เราจะได้เป็นเจ้าภาพงานใหญ่สร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศไทยนะครับเราไปหน้าเป็นตาให้กับประเทศไทยแล้วด้วยนะฮะตรงนี้ก็น่าเสียดายที่เราไม่ได้เป็นนะเพราะเรื่องของสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า อ่ะแต่ก็ก็ไม่เป็นไรนอกจากนี้เนี่ยในที่ประชุมอย่างที่เรานำเสนอไปก็จะมีการแต่งตั้ง คณะทำงานหรือว่าบอร์ดบริหารชุดใหม่ของทาง เอฟ ไอ วี บี ซึ่งหนึ่งในนั้นนะฮะก็มีโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรนะครับอดีตหัวหน้าผู้สอนวอลเลย์บอลหญิงทีมไทยก็เป็นหนึ่งในบอร์ดบริหารของทาง เอฟ ไอ วี บี ด้วยนะครับซึ่งโค้ชออสเองเนี่ยถ้าใครติดตามข่าวนะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโค้ชออสลงสมัครรับเลือกตั้งนะครับเป็นรองประธานนะฮะของสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งอาเซียนนะครับโค้ชออสชนะการเลือกตั้งได้เป็นรองประธานแล้วก็พอเป็นรองประธานอาเซียนเนี่ยหลังจากนั้นก็มีชื่อในบอร์ดของ เอ วี ซี หรือว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียเนี่ยในตำแหน่งบอร์ดบริหารรวมไปถึงเลขาธิการของสหพันธ์ด้วยนะครับผมซึ่งตำแหน่งเนี้ยนะครับก็เป็นตำแหน่งเดิมของเรืออากาศโทชาญฤทธิ์ โรโมเสิร์ตนะครับก็เป็นอีกหนึ่งบุคลากรที่สำคัญของวงการวอลเลย์บอลไทยนะครับผมโดย เรืออากาศโทชาญฤทธิ์เนี่ยท่านก็เกษียณอายุไปแล้วนะครับทาง เอ วี ซี เนี่ยก็ ให้ตำแหน่งของท่านก็คือรองประธานตลอดชีพไปแทนนะครับผมโค้ชออสเนี่ยก็จะเข้ามาแทนตำแหน่งของเรืออากาศโทชาญฤทธิ์อย่างที่เรียนได้ทราบกันไปนะฮะแล้วก็โค้ชออสเองก็ได้ไปแทนตำแหน่งของเรืออากาศโทชาญฤทธิ์ในตำแหน่งของ เอฟ ไอ วี บี อีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะครับต้องบอกว่าค่อนข้างน่าสนใจพอสมควรและเป็นประเด็นต่อเนื่องนะฮะก็คือในที่ประชุมของ World Congress เนี่ยได้มีการอนุมัตินะฮะตั้งสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งใหม่ขึ้นมานั่นก็คือ ฟิลิปปินส์ National Volleyball Federation เนี่ยหรือแปลเป็นไทยก็คือสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งชาติของฟิลิปปินส์ตัวย่อก็คือ พี เอ็น วี เอฟ นะฮะ จะเป็นสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลของฟิลิปปินส์แห่งเดียวนะฮะแล้วก็จะเป็นทางการเพราะว่าได้รับการรับรองจาก เอฟ ไอ วี บี นะหรือว่า สภา World Congress นะครับที่เขาได้มีการอนุมัติกันนะฮะเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนนะครับผมฟิลิปปินส์เนี่ยเขาจะมีสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยอยู่สองสมาคมนะฮะสมาคมหนึ่งนะครับขึ้นตรงต่อสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ วี ซี อีกสมาคมหนึ่งตั้งขึ้นมาไม่สนใจนะครับผมจะจัดตั้งสมาคมขึ้นมาเพื่อจัดลีกอาชีพนะฮะจัดลีกที่โอ้โหคนดูเยอะมากนะครับ ไอสมาคมที่เอ่อเป็นสมาคมหลักเนี่ยก็คือสมาคมที่จัดการแข่งขันฟิลิปปินส์ซูเปอร์ลีกาหรือว่า พี เอส แอล แล้วก็อีกสมาคมนึงก็คือลาลองวอลเลย์บอลนะครับลาลองวอลเลย์บอลเนี่ยก็จะจัดลีกอย่างเดียวก็คือชากี้วีลีกนะฮะนักกีฬาไทยของเราหลายๆคนก็เคยไปเล่นที่นี่แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นพรีเมียร์วอลเลย์บอลลีกสองลีกเนี่ยก็มีการแข่งขันกันภายในประเทศนะครับช่วงเวลาแข่งขันเขาก็จะพยายามจัดไม่ให้มันตรงกันนะฮะนักกีฬาบางคนนะครับเล่นที่ลีกของ พี เอส แอล บางคนเล่นกันที่พรีเมียร์วอลเลย์บอลลีกแต่มันก็จะมีบางคนที่สามารถเล่นทั้งสองลีกได้อันนี้ผมไม่ชัวร์เรื่องข้อมูลนะว่าใครเล่นได้ทั้งสองลีกบ้างนะแต่ว่าประเด็นก็คือเรื่องของ การที่มีสององค์กรภายในประเทศอ่ะนะครับมันก็เป็นการคานอำนาจสุดท้ายนะครับเขาก็ได้มีการตั้งสหพันธ์ใหม่ก็คือ สหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งชาติของฟิลิปปินส์เนี่ยนะฮะก็ได้มีการตั้งขึ้นมาแล้วก็ไปให้กับ เอฟ ไอ วี บี ได้มีการอนุมัติรับรองว่าอันนี้เป็นสมาคมกีฬาหรือว่าสหพันธ์กีฬาวอลเลย์บอลที่ถูกต้องนะครับผม ก็ทำให้ฟิลิปปินส์จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วนะครับเป็นกลุ่มเป็นก้อนเดียวกันแล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปเรื่องของประเด็นการที่มีสองสมาคมเนี่ยมันก็เป็นปัญหานะครับผมสุดท้ายนี่เขาเหลือสมาคมเดียวแล้วมีสมาคมใหม่สมาคมเดียวการปฏิบัติงานหรือว่าการทำงานอะไรต่างๆมันน่าจะง่ายมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วประธานสหพันธ์คนแรกก็คือนายรามอนซูซาร่าพอมีการเริ่มต้นสหพันธ์ใหม่เนี่ยไอการแข่งขันสองลีกที่มันแข่งขันกันมาอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยขับเคี่ยวกันมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะยังมีแข่งต่อหรือเปล่านะครับคำตอบนั้นตอนนี้ยังไม่ทราบนะครับว่าจะมีไหมนะว่าไอ พี เอส แอล Super Liga จะยังแข่งต่อหรือเปล่าหรือว่าไอ Premier Volleyball League เนี่ย จะยังมีต่อไหมตอนนี้ยังไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับทางสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งชาติฟิลิปปินส์เนี่ยจะมีการแข่งขันรายการใหม่ของเขาเองนะฮะโดยเขาจะใช้ชื่อว่า พี เอ็น วี เอฟ Champions League จะเป็นการจัดการแข่งขันโดยที่นักกีฬาทั้งหมดเนี่ยก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปว่าบางคนอยู่กับ พี เอส แอล บางคนอยู่กับ พี วี เอฟ นะฮะบางคนเล่นแค่ลีกนี้บางคนเล่นแค่ลีกนี้บางคนเล่นสองลีกอะไรเงี้ยแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับทุกวันเนี่ยไอ้ลีกที่เขาจะทำขึ้นมาใหม่เนี่ยนักกีฬาทุกคนของฟิลิปปินส์นะครับจะมีชื่อเสียงมากน้อยแค่ไหนก็ตามทุกคนจะเข้ามาเล่นในลีกนี้ด้วยกันนะครับผมอันนี้ก็จะถือว่าเป็นแผนงานที่ทางสหพันธ์วอลเลย์บอลของฟิลิปปินส์เนี่ยเขาได้เริ่มต้นที่จะทำกันนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาต้องสอบถามทางรัฐบาลก่อนนะครับต้องขอความอนุมัติจากทางรัฐบาลก่อนว่าจะสามารถจัดการแข่งขันกีฬาได้ตอนไหนเพราะว่าตอนนี้ที่กรุงมะนิลาฟิลิปปินส์เนี่ยเขายังล็อกดาวน์กันอยู่นะครับดังนั้นเรื่องของการจัดงานจัดการแข่งขันกีฬาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะครับผมก็รอติดตามก็แล้วกันนะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าฟิลิปปินส์เขามีองค์กรที่เขาสามารถดูแลเรื่องของ การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลแบบนี้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเชื่อว่าการพัฒนาของเขานะฮะผมคิดว่าน่าจะ ไปได้เร็วขึ้นนะฮะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วไม่มีแยกฝักฝ่ายฝ่ายใดแล้วนะฮะก็น่าจะนะฮะเป็นอีกหนึ่งชาติที่น่ากลัวอย่างมากเลยทีเดียวนะฮะสำหรับทางฟิลิปปินส์ก็รอติดตามมาดูแล้วกันนะครับผมสำหรับทางสมาคมใหม่นะฮะหรือว่าสหพันธ์ใหม่ของฟิลิปปินส์นะครับผม ไปดูเรื่องของต่างประเทศกันนะครับผมสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมพูดถึงทีมฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์นะครับทีมที่มีนักกีฬาดาวดังของทีมชาติเกาหลีใต้หลายคนนะครับคิมยองฮยองอีดายองอีแจยองนะครับเป็นดาวเด่นของทีมนะฮะแล้วก็คุยกันเรื่องของประเด็นที่ว่าผลงานของฮึงกุกเนี่ยทำไมมัน drop ลงมาในช่วงหลังนะครับแพ้เยอะมากนะฮะผ่านไปสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็แพ้ไปอีก สองสาม เกมแล้วนะครับผมต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากนะครับผมแล้วทีเนี้ยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ดันมีข่าวที่ต้องบอกว่าเป็นข่าวฮือฮาแล้วก็เป็นข่าวที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับสำหรับคู่แฝดนะครับก็คืออีแจยองแล้วก็อีดายองเนี่ยนะครับโดยทาง สำนักข่าวโคเรียนไทม์นะครับก็ได้มีการลงข่าวนะฮะจริงไม่ใช่แค่สำนักข่าวนี้แหละมันมีหลายที่เลยที่มาลงกันนะครับผมโดยได้มีการสัมภาษณ์เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายรายหนึ่งนะครับ ซึ่ง เธอคนนี้เนี่ยได้บอกว่าย้อนกลับไปในสมัยเรียนมัธยมเนี่ยประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยเธอเคยถูกคู่ฝาแฝดก็คืออีจายองแล้วก็อีดายองเนี่ยข่มขู่รวมไปถึงมีการบูลลี่ต่างๆนานาโดยเธอบอกว่าที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยเคยถูกคู่แฝดข่มขู่แล้วก็บูลลี่แล้วก็แม้ว่าเวลามันจะผ่านมานานแล้วเนี่ยแต่ว่าตัวเองยังเจ็บปวดกับเหตุการณ์ต่างๆนะฮะแล้วก็บาดแผลในใจที่ผ่านมานับสิบปีเนี่ย คนที่รังแกยังคงยิ้มยังมีความสุขคงอ่าก็หมายถึงคู่แฝดนะฮะแล้วก็ปรากฏตัวตามรายการทีวีต่างๆหลังจากนั้นนะครับผม เมื่อวันที่สิบที่ผ่านมาเนี่ย ทางด้านของอีดายองแล้วก็อีเจยองก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความมาทาง Instagram ส่วนตัวนะฮะแล้วก็เป็นการเขียนด้วยลายมือแล้วก็ถ่ายรูปนะฮะลง ไอ จี ก็บอกว่าขอโทษกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เสียใจนะครับกับสิ่งที่พวกเธอเองเคยได้กระทำนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ที่แบบว่าโอ้โหฮือฮามากในสัปดาห์ที่ผ่านมาผมอาจจะเล่าไม่ละเอียดนะต้องขออภัยด้วยแต่ว่าถ้าใครอยากจะติดตามรายละเอียดจริงๆเดี๋ยวผมแปะ ลิงก์ไว้ให้นะครับมีสมาชิกท่านหนึ่งในเว็บไซต์พันทิปนะครับท่านได้มีการรวบรวมข้อมูลมาแบบโอ้ละเอียดยิบมากเลยนะครับมีเรื่องราวตั้งแต่ประเด็นดราม่าของทีมฮึงกุกนะฮะตั้งแต่ช่วงที่ผลงานไม่ค่อยดีนะฮะแล้วก็มาจนถึงเรื่องราวของอีจายองอีดายองนี่แหละที่มีการเอ่อเขาเรียกว่าข่มขู่จะใช้คำว่าทำร้ายร่างกายไหมแต่ว่าทำร้ายจิตใจนะครับข่มขู่แล้วก็บูลลี่นะครับเอ่อไม่คิดไม่ฝันว่านักกีฬาที่มีความสดใสน่ารักแล้วก็เป็นขวัญใจของใครหลายๆคนนะครับอย่างคู่แฝดเนี่ยนะครับจะมีประวัติแล้วก็มีอดีตที่มันเลวร้ายแบบนี้สุดท้ายนะครับก็อยากจะบอกว่าเรื่องราวของการข่มขู่การ บูลลี่การทำร้ายจิตใจการพูดการด่าทออะไรพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ไอ้คนทำอาจจะสนุกแหละนะครับแต่ไอ้คนโดนทำเนี่ยเขาไม่สนุกกับเรานะฮะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะเคยโดนกับตัวแต่ปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นว่าพอสังคมออนไลน์มันมีมากขึ้นเนี่ยเราสามารถบูลลี่หรือว่าเราสามารถทำร้ายร่างกายทำร้ายจิตใจคนอื่น ด้วยโลกโซเชียลมีเดียก็อยากจะฝากทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับเรื่องนี้มันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ ซี วี Champions League กันบ้างนะครับผมสัปดาห์ที่แล้วนี่ก็ผมสรุปผลการแข่งขันไปแล้วแล้วก็สรุปทีมที่เข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศนะครับ เมื่อวันที่สิบสองที่ผ่านมาเนี่ยทางสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งยุโรปนะฮะก็ได้มีการจับสลากประกบคู่การแข่งขันในรอบก่อนรองชนะเลิศหรือว่ารอบแปดทีมสุดท้ายออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเอ่อสำหรับ ซี วี Champions League เนี่ยแปดทีมที่ผ่านเข้ารอบนะฮะเขาไม่มีล็อกอะไรแล้วนะฮะโดยเป็นสามทีมที่มาจากตุรกีสี่ทีมที่มาจากอิตาลีแล้วก็อีกหนึ่งทีมที่มาจากโปแลนด์นะครับผมเพราะฉะนั้นมันล็อกไม่ได้นะครับมันล็อกไม่ได้ว่าห้ามเจอกันนะเพราะฉะนั้น อ่าอีกอย่างนึงเนี่ยไอ้รอบน็อกเอาท์ของแชมเปี้ยนส์ลีกเขาไม่ค่อยมีเหมือนฟุตบอลนะฟุตบอลในทีมจากสายเดียวกันจะไม่เจอกันทีมจากชาติเดียวกันจะไม่เจอกันในรอบสิบหกทีมนะฮะหรือว่าในรอบน็อกเอาท์รอบแรกแต่กลายเป็นว่าวอลเลย์บอลในทีมมันน้อยนะฮะก็คงล็อกแบบนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นก็คละกันไปเลยบางทีทีมจากชาติเดียวกันยังอยู่ในกลุ่มเดียวกันก็ยังมีนะฮะเพราะฉะนั้น ซี วี Champions League ก็ก็ตามนั้นไปเลยนะครับผมซึ่งผลการจับสลากประกบคู่ก็ออกมาดังนี้นะฮะในรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับเฟเนบาเช่จากตุรกีจะพบกับอีกอร์โนวาร่าแชมป์เก่านะครับผมซาวิโนเดลเบเนสกันดิชีจากอิตาลีนะครับจะพบกับอิโมโคโคเนยาโนนะฮะอันนี้ก็เป็นทีมจากอิตาลีเจอกันเองส่วนคู่ที่สามก็เป็นเชมิกส์โพลิสนะครับจากโปแลนด์จะพบกับวากิฟแบงค์จากตุรกีนะฮะส่วนอีกคู่หนึ่งก็คืออูเนตอีเวิร์กบูสโตอาซิซิโอจากอิตาลีนะครับก็จะพบกับเอ็กซ์ซิบซิวิตราจากตุรกีนะฮะก็เท่ากับว่ามีทีมจากอิตาลีเจอกับตุรกีสองคู่นะครับอิตาลีเจอกันเองหนึ่งคู่แล้วก็ตุรกีเจอกับโปแลนด์หนึ่งคู่นะฮะอ่ะส่วน การจับสลากในรอบรองชนะเลิศเขาก็ประกบคู่ไปแล้วนะครับผู้ชนะระหว่างเฟเนบาเช่กับอีกอร์โนวาร่าเนี่ยจะเข้าไปพบผู้ชนะระหว่างสแกนดิชีแล้วก็โคเนยาโนนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเชมิกโพลิสนะครับหรือวากิฟแบงค์จะเข้าไปพบกับผู้ชนะระหว่างบูสโตอาซิโอหรือเอ็กซซิบซิวิตรานะครับผมส่วนรอบชิงชนะเลิศหรือว่ารอบ super final เนี่ยนะครับจะแข่งขันกันในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะฮะก็สนามแข่งขันถ้าไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยก็น่าจะยังยืนยันไปที่เดิมที่เยอรมันนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทาง ซี วี ยังไม่ได้กำหนดนะครับว่าจะแข่งขันรอบก่อนรองชนะเลิศแบบไหนนะครับจะเล่นสองแมตช์เหย้าเยือนหรือจะเล่นแบบไหนนะฮะหรือจะเล่นแบบ bubble หรือจะแข่งขันในช่วงวันไหนนะครับแต่ช่วงที่เร็วที่สุดน่าจะไม่เกินวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับแต่ว่ารอดูเรื่องของสถานการณ์ของโควิดก่อนนะฮะก็น่าจะเป็นแบบนั้น แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยถ้าที่ผมดูจากโปรแกรมก็น่าจะแข่งขันแบบเหย้าเยือนนะฮะสองแมตช์นะครับก็เจ้าบ้านนะฮะทีมที่มีชื่อขึ้นหน้าเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะจะได้เป็นเจ้าบ้านก่อนนะฮะแล้วก็เลขสองก็ค่อยออกไปเยือนอะไรเงี้ยรอเขาประกาศอีกทีนึงแล้วกันนะครับเรื่องราวของวันแข่งขันว่าจะแข่งกันวันไหนนะฮะแล้วก็ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับช่วงของวอลเลย์บอล วีคเอนด์ในสัปดาห์นี้นะครับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะฮะแล้วก็ต้องขออภัยในเรื่องราวความติดขัดอะไรหลายอย่างนะครับประเด็นหรือแม้แต่คำพูดนะฮะที่ผมอาจจะพูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง Volley Talk ที เอช ด้วยนะฮะแล้วก็อยากจะคอมเมนต์หรือว่าคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปของเรานะฮะหรือว่าคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวของวอลเลย์บอลหรือนะครับอยากจะให้เรานำเรื่องราวอะไรมาร่วมพูดคุยกันก็บอกเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์มาเลยนะฮะเดี๋ยวผมลงไปอ่านทุกข้อความเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ